สวัสดีครับ ผมตี้เจ้าหน้าที่พละกีฬาศูนย์สร้างสุขทุกวัยจอมทอง วันนี้ผมจะมาสอนกีฬาฟุตซอลครับช่วงระหว่างโควิดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสองท่า ก็มีท่าแรกเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้า ท่าที่สองก็เลี้ยงบอลด้วยฝ่าเท้า เรามาชมท่าแรกกันนะครับ ท่าที่หนึ่งเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้า หลังเท้าคือตรงไหน ตรงนี้ การเลี้ยง แตะย่อแตะย่อ แตะย่อแต่ลองเลี้ยงยาวๆดูครับ ดู แตะย่อ เลี้ยงช้าๆก่อนไม่ต้องรีบดูบอลกลับ แตะย่อ ช้าๆไม่ต้องรีบ บอลกลับ ซ้ายขวาได้เลย แต่ตอนแรกๆน้องก็เอาท่าที่น้องถนัดก่อน แตะย่อ กลับ แตะย่อ ตอนนี้เริ่มชำนาญแล้วให้ทำเร็วขึ้น อันนี้คือการเลี้ยงด้วยหลังเท้าครับ น้องๆจะทำครับ ไปกลับสัก10 รอบ 20 รอบต่อ1เซตก็ได้ ทำสัก3เซตต่อไปท่าที่2ครับเลี้ยงบอลด้วยฝ่าเท้า ฝ่าเท้าคือตรงไหนตรงนี้ ลองดูนะครับ คลึง สายไปคลึงไป ดูใหม่ดูใหม่ คลึงสายย่อ มองไปหน้า ลองเลี้ยงยาวๆดู ช้าๆกลับมา ช้าๆย่อขวามองไปข้างหน้า ซ้ายบ้าง พอน้องๆเกิดความชำนาญให้ทำเร็วขึ้น มองไปข้างหน้า อย่ามัวแต่ก้มมองแต่บอล นี่ก็เป็นการเลี้ยงฝ่าเท้า ง่ายๆครับน้อง ย่อ คึงไปข้างหน้า มองพยายามมองข้างหน้าอย่ามองแต่บอลเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นคู่ต่อสู้ วันนี้พี่ก็ฝาก2ท่าไว้เท่านี้นะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ